เมื่อพังคีได้กล่าวอโหสิกรรมให้กับทุกดวงวิญญาณของชาวเมืองเอชตีตา เพื่อปลดปล่อยทุกดวงวิญญาณให้เป็นอิสระเสรี เพื่อหลุดพ้นจากบ่วงกรรม บ่วงมารที่เคยทำร่วมกันมา แต่พิธีก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ เหลือเพียงแค่พังคีต้องหลั่งเลือดลงในทะเลสาบหนองหานอีกเท่านั้น พังคีจึงขอกริชนาคราชจากกรวิทจังหวะที่กรวิทกำลังจะยื่นกริชนาคราชให้กับพังคี นาคินีศรีตลาดันปรากฏตัวขึ้นมากลางพิธีถอนคำสาปพร้อมกับความแค้นที่สุมอกเข้าขัดขวางพิธีเพราะคิดว่าพังคีอยากจะเป็นมนุษย์จะใช้ชีวิตกับไอรดา จึงบอกไปว่าข้ารอเจ้าพี่มานับเป็นพันๆปี เพื่อที่จะได้อยู่กับเจ้าพี่ แต่เจ้าพี่กลับเลือกนางไอรดาได้ยังไง ทั้งที่นางเป็นต้นเหตุทำให้เจ้าพี่ต้องตาย เจ้าพี่อโหสิกรรมให้กับพวกมัน เพื่อที่จะได้ครองรักกับมันใช่หรือไม่ พังคีที่ได้ฟังจึงบอกไปว่า ไม่ใช่ ข้าไม่ได้ต้องการถอนคำสาปเพื่อที่จะครองรักกับไอรดา แต่ข้าต้องการถอนคำสาปเพื่อปลดปล่อยวิญญาณทุกดวงที่ไม่ได้ไปเวียนว่ายตายเกิด ข้าน่าสงสารพวกเขา เจ้าเองก็ต้องมีจิตเมตตาบ้าง เจ้ารู้บ้างไหม เจ้าน่ะเป็นคนสาปแช่งพวกเขา แต่ข้าต้องมาเป็นคนถอนคำสาปแทนเจ้า ข้าทำถึงขนาดนี้ เจ้ายังไม่สำนึกอีกเหรอ กรวิทย์เองที่ได้ฟังก็อยากให้นาคินีศรีตลาเป็นคนอโหสิกรรมให้กับทุกดวงวิญญาณเช่นกัน ไอรดาที่รู้สึกผิด จึงได้ยื่นข้อเสนอด้วยการแลกชีวิตของตัวเองกับอิสรภาพของชาวเมือง แต่ข้อเสนอนี้กลับยิ่งจุดชนวนความแค้นของนาคินีศรีตลาให้รุนแรงยิ่งกว่าเดิม เพราะนาคินีศรีตลามีจิตใจที่เห็นแก่ตัวรักแต่ตัวเอง จึงยังมองไม่เห็นธรรม จ้องจะทำร้ายไอรดาและหวังจะเอาพังคีมาเป็นของตัวเองเพียงผู้เดียว หากนางไม่สมหวังในความรัก ไอรดาก็ไม่ต้องสมหวังเช่นกัน ไม่ว่าใครก็ใคร มันต้องตายกันไปข้างหนึ่ง จังหวะที่นาคินีศรีตลาแปลงร่างกลายเป็นพญานาคกำลังจะเข้าไปทำร้ายไอรดาทำให้กรวิทรีบใช้กลิ่นนาคราชช่วยปกป้องไอรดา พังคีที่เห็นเข้าก็แปลงกลายเป็นพญานาคเพื่อเข้าปกป้องไอรดาเช่นกัน นาคินีศรีตลาที่ได้เห็นดังนั้นก็ยิ่งแค้นใจอย่างมาก จึงพ่นไฟออกมากะที่ว่าจะเผาไอรดาและทุกคนให้ตายไปพร้อมกัน รวมกับทุกดวงวิญญาณเหล่านั้นที่วอดวายกันไปให้หมด กรวิทจึงใช้กลิ่นนาคราชเข้าปกป้องไอรดาไว้ พังคีก็รีบพ่นน้ำปกป้องไอรดาและทุกคนเอาไว้เช่นกัน แต่ภุชงค์ก็เข้ามาช่วยพ่นไฟอีกแรงเพื่อให้นาคินีศรีตลาเป็นผู้ชนะ แต่แล้วภุชงค์ก็ถูกกิจนาคราชของกรวิทปราบจนถึงแก่ความตายในที่สุด จากนั้นพังคีจึงใช้โอกาสนี้พุ่งเข้าไปกัดนาคินีศรีตลา แต่ว่านาคินีศรีตลากลับหลบได้อย่างหวุดหวิด นาคินีศรีตลาเป็นฝ่ายโจมตีพังคีกลับบ้าง พังคีเองก็หลบได้เช่นกัน จังหวะนั้นเองไอรดาได้ทำทีหลอกล่อให้นาคินีศรีตลาเผลอ เมื่อนาคินีศรีตลาหันมามองไอรดา พังคีจึงเข้าไปกัดที่ตัวของนาคินีศรีตลาจนเลือดของนาคินีศรีตลาหลั่งไหลออกมา พังคีที่เห็นดังนั้นจึงยอมกรีดเลือดของตัวเองให้ไหลไปรวมกับเลือดของนาคินีศรีตลา และเลือดได้ไหลลงสู่ทะเลสาบหนองหาน จึงทำให้ถอนคำสาปของนาคินีศรีตลาได้สำเร็จ สามารถปลดปล่อยทุกดวงวิญญาณให้เป็นอิสระเสรี และทำให้ทุกดวงวิญญาณได้กลับไปเกิดใหม่ด้วยกันทั้งหมด ในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด พอดิบพอดี โดยที่สวรรค์ก็ได้เมตตากรุณาให้เวลากับมณีรินได้บอกลาภูผาเป็นครั้งสุดท้าย มณีรินได้อธิษฐานว่าขอให้ชาติหน้าเธอได้กลับมาเกิดและได้รักกับภูผาอีกครั้ง พังคีเลือดไหลออกมาพร้อมกับน้ำตาที่ต้องจากไอรดาไปชั่วนิรันดร์ชาตินี้จะไม่ได้ครองรักกับไอรดาแล้ว เพราะบุญโป่งทำให้พังคีคิดได้ พังคีจึงชดใช้ให้กับไอรดาด้วยชีวิตของเขา เพื่อให้ทุกคนได้กลับมาเกิดใหม่ หลังจากนั้นนาคินีศรีตลาก็ผิดหวังจากความรัก เพราะพังคีได้ตายจากไปแล้ว นาคินีศรีตลาจึงตรอมใจตาย ส่วนไอรดาหลังจากทำพิธีถอนคำสาปให้วิญญาณของชาวเมืองเอชตีตาได้สำเร็จแล้ว เธอก็ได้กลับบ้านพักเพื่อไปเก็บกระเป๋าเพื่อเดินทางกลับไปยังกรุงเทพมหานคร เมื่อไอรดาเดินถือกระเป๋าออกมากะว่าจะนั่งรถทัวร์กลับ แต่กรวิทย์ก็ขับรถมารับและพาไอรดากลับกรุงเทพไปพร้อมกัน ไอรดากลับมาถึงกรุงเทพเพื่อมาเขียนคอลัมน์เกี่ยวกับตำนานผาแดงนางไอ่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ส่วนกรวิทย์เองก็ได้กลับไปทำข่าวเกี่ยวกับตำนานผาแดงนางไอ่ในแบบฉบับที่ถูกต้อง ช่วยสร้างผลงานและชื่อเสียงให้กับสำนักพิมพ์ จนทำให้เขาได้เลื่อนตำแหน่งมารับหน้าที่เป็นผู้บริหารของสำนักพิมพ์ตามที่พ่อของเขาต้องการ วันเวลาได้ผ่านไป ไอรดาและกรวิทย์ก็ได้แต่งงานกันที่กรุงเทพมหานคร และพยายามออกตระเวนทำบุญร่วมกันเพื่ออุทิศบุญกุศลนี้ให้กับพังคีที่ตายไป บั้นปลายชีวิต ไอรดาก็ได้อยู่กับกรวิทย์ กรวิทย์ก็ได้ดูแลไอรดาอย่างที่เคยอธิษฐานเอาไว้ในอดีตชาติ ได้ครองรักกันจนแก่จนเฒ่าไปตลอดชั่วอายุขัย ต่อมาเมื่อถึงปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด พังคีก็ได้เกิดมาเป็นมนุษย์อีกครั้ง รวมถึงอารดาและกรวิทย์ มณีลินและภูผาเองก็ได้กลับมาเกิดเช่นกัน มณีรินที่เคยอธิษฐานไว้ว่า ชาติที่แล้วขอให้ได้ครองรักกับภูผาสมใจ ชาตินี้เธอก็ได้ครองรักกับภูผาสมใจปรารถนา ส่วนชาติที่แล้วกรวิทย์ได้ทำหน้าที่ดูแลไอรดาแล้ว ทำให้ชาตินี้พังคีได้มีโอกาสเข้ามาดูแลหัวใจของไอรดาบ้าง จนสามารถเอาชนะใจไอรดาได้สำเร็จ พังคีที่สมหวังในความรักกับไอรดา และได้ครองรักกันอย่างมีความสุขตลอดไป ชั่วนิจนิรันดรเทิน สาธุ หากคลิปนี้ผิดพลาดอะไรไป ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ